ขอแต้มหนึ่ง
เอออุ้ยอ้าวอาวุธหล่นเออ
ขอแต้มหนึ่งขอแต้มหนึ่ง
เฮ้ยมัน
แต้มหนึ่ง
ไม่ให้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 
ข้างแล้วเฮ้ย
ขอแต้มหนึ่งขอแต้มหนึ่งกูกล้าโอ้ย
เฮ้ยขอหมัดเดียวขอหมัดหนึ่งขอหมัดหนึ่ง อืม อืม
เฮ้ยไอ้กันนี่ว่ะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยไอ้กันอย่าเพิ่งไอ้อาวุธอันตราย
เอาไปเอาไปเอาไป เฮ้ยอันตรายกว่าอันตรายกว่า
โอ้
โอ้ตาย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 แบบไม่ต้องสืบ
ย อันตราย
อ้าว
อ้าว
โอ้อุ้ยเอา
มาจากไหนเนี่ย
ลองหดมาจากไหน อุ้ยแข็ง
โอ้ย
ไปซะแล้ว
อันตราย
พี่ พี่
อันตราย
ตายซะ
พี่
ตายโอ้โห
เฮ้ย โอ้โห
เรียบร้อยคอหัก อุ้ย
อะไรวะ
อุ้ยลื่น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 อ่ะไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ตีดิ
เอามึงไม่ตีอ่ะมึงกดแล้วมันไม่ตีวะ
อุ้ยเออ
เออ
อ้าว
อ้าว
เอ้า
อ้าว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 เกือบแล้ว
เอ้า
เหี้ยมึงอุตส่าห์รอดอีก
เฮ้ย
อย่าโลกนะอย่าโลกนะพอก่อน
โอ๊ย
เอออ่ะ
เออตายใส่คู่
ไม่ ไม่ไม่ไม่ โอ้ย
เอาไปด้วย
โอ้โห
เฮ้ยวันนี้เขามาว่ะ
ไม่ได้การแล้ว
เฮ้ยต่อยทำไมอืม
อย่านะอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ
โอ้ย
อุ้ย เอ้ย
อย่าเข้ามานะ
โอ้ย
มึงเลยคนแรก
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
มึงเลยคนแรก
โบะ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 
อะไรวะ
ฮู้
อุ้ย
ไปเลยมึงอ่ะอือ
โอ้ย เฮ
ไปซะ
มานี่นี่มามา
้ย โอ้ย
ไปซะ
โอ้ย
ไม่ไปสักที ตายกันอุ้ย
โอ้โห
โอ้ย
จากบักไอ้เหี้ย
อืม เฮ้ยไป
อย่าไปทางนั้น
อ้าว เลยวะ
ตาย ตายนะ
อ้าว
เดี๋ยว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 
ไปยัง อ้าวอ้าวเลย
เอ้า ผมหน้าไอ้เหี้ย
โดนหลอก
ลื่นตกเอง
เฮ้ยโอ้
เอ้ย
โอ้โห
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เฮ้ยร่วง
อ้าว
เฮ้ยมาวะมาวะ
เอาอีกแล้วว้า
เฮ้ยพี่ปารอดอีกแล้วเหรอ
มาวะ
เอาเขาซะเออเรียบร้อย
เฮ้ย
โอ้ รอดแป๊บเดียว
รอดไปถึงนาทีไปแล้ว
เฮ้ยโจอยู่ข้างโจอยู่ข้าง
เฮ้ย
อุ้ยนี่มัน
มึงอะไรเนี่ยฮะมึงอะไรอยากจะล่วงไปดีกว่า
อย่ามันโดนตัวเอง
โอ้ย
เอ้ยไม่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เมตา
อันตรายอันตรายอันตราย
อาวุธเมตาเดี๋ยวไปยุ่งกับมัน
อืม
เอ้ยเอาใครวะเฮ้ย
ระวังนะมันมีตัวล่องหน
อ้า
อุ้ยอ้าว
โอ้ย
ไม่เกี่ยว
อย่า โอ้โห
ยังรอดอีก
ยังรอดยังรอด
เออ
โอ้เจ็บ
เรียบร้อยดีมากพี่
โอ้โหเหี้ย
เสียวเอาด้วย
เอ้า
อ้าว
กะล็อกหลบซะหน่อย
มันยากมันยากว่ะ
โอ้ยเจ็บคอ
มันยากว่ะเรียบร้อยเออ
หมดยังหมดแล้ว
หมดแล้ว ว่าไม่ได้การแล้ว เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
โอ้ย
โดนหยอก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 
มาเล่นกันดิ
อ้าว
ไอ้หยอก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 
มาเล่นกันดี
โดนทีหนึ่ง อืม
แชมป์ไหมโอ้
เออไปไปเลย
เอ๊ะ ป่วยไอ้
เมื่ อกี้ว่าอะไร
เกลียดด่านนี้เหี้ยดีว่ะเอาไวแล้วเกิน เอาที่มาไปไหนเนี่ย
ไปแล้ว
ไปวะ
บอกแล้วอย่าชม
อุ้ย
อุ้ย
โดน lightsaber
นี่
ใครวะอุ้ยสวัสดีครับ
สักตัวหนึ่งอะใครก็ได้อ้าวสมหน้า
อุ้ย เดี๋ยววะ อ้าว ไอ้เจ๊ตายแล้วเขายังอยู่
เฮ้ย เราไปลุมดวล lightsaber ตรงนู้นดีกว่า
ได้ได้ได้
ตึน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 
แบะ
ยังอยู่อีกยังอยู่อีกยังอยู่อีก
มันมีดีลกันด้วยเว้ย
เอาตัวนั้นเอาลงเออ
ยัง
เฮ้ย
ยังก่อน
เอ้า
เอ้า
หลบก่อน อ้าวอะไรวะ มันจบไม่เจอ
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ยลื่น
เราต้องเข้าความต้นเชียร์น้อง
ดึง
เอาเรียบร้อย ยังไงพี่
ไปซะ เออยัง
ยังอยู่ยังอยู่
เออ เฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ
เฮ้ย อย่าไป
เอาวะ
อย่าไปตรงนั้นมันเลื่อนมันเลื่อน
เอาวะ
ไม่ตาย
บูดวอล์กบูดวอล์ก
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ย มาได้ไงวะ
เฮ้ย
ไม่ตาย
เดี๋ยวเหี้ยลื่น
นี่แหละมันไส้
ไอ้ก่อนแต้มมึงดิไอ้เหี้ยกูไม่ได้แต้มเลยเนี่ย เอา ขอแต้มนึง
โอ้
ขอแต้มนึง
เอ้า
ขอแต้มนึง
ขี้
ใครวะ
ทำไมวันที่โดเรมอนแผงฤทธิ์เลยวะ
โอ้ย
โดนโรบินต่อย
ยา มาแล้ว
เอ้า เดี๋ยวอเมริกาเดี๋ยว
ไอ้คืออเมริกาโน่วะ
อเมริกาโน่มาจากไหนวะ
ว้าย
สปีด
หลุดเฟรม
เร็วเกิน เร็วเกินไป
เฮ้ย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 ล็อกหลบล็อกหลบล็อกหลบ
ด่านเหี้ยที่ไม่เหมาะกับน้ำสปีด
แมวเอาอเมริกาโน่ออกดิ
เฮ้ย
ล็อกห้องด้วย
อะไรเมื่อกี้เรา
มันมีคนเข้ามาเพิ่ม
อ๋อ
โอ้โห
แขกได้รับเชิญเอ้า
กูดวงดีอีกแล้วเนี่ย
ใครคือบอท กูยังไม่ได้แต้มเลย
ไม่ต้องเอาแต้มมึงอะ เอาตีกูไปก่อน
โอ๊ยอย่าทับกูอย่านอนทับกู
มาตีไปก่อน
โอ้
ไป
เกม
เอ้
ได้ยังไงวะ
เอาที่เนี่ย
ยเดี๋ยว
ไปอย่างเงี้ย
เหี้ยกันนั่น
ชุ่ม ชุ่มชุ่มชุ่ม
โอ๊ย มาเล่นด้วยมาเล่นด้วย
เฮ้ย
อะไรนะอะไรนะใครช่วยนะใครช่วยนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเออ
ช่วยนะ ช่วยนะ อือ
เออ
อือ ไป
ไปคนอื่นมาดิพี่
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โหกูสั่นหลบไป
อือ อ้าว
เฮ้ย
มันมีอาวุธอื่นด้วยเหรอ
โอ้ย
เอ้า
อ้าวไปแล้วหนึ่ง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันตียังไงวะมันอย่างนั้น
ตีเจ็ดเราคุยกันเจ็ดเราคุยกัน ตีแบบไม่จริงจริงเลย ไม่จัดการ
ขอแต้มหนึ่ง
เอออุ้ยอ้าวเอาระเบิด
ขอแต้มหนึ่งขอแต้มหนึ่ง
เฮ้ยมันข้างแล้วเฮ้ย
ไม่ให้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 
ขอแต้มหนึ่งขอแต้มหนึ่งกูกล้าคุย
เฮ้ยขอหมัดเดียวขอหมัดหนึ่งขอหมัดหนึ่ง อ้าว
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไปเลยมึงอะ
เอ้า ขึ้นมาทำไมอ่ะพี่
ไปเลยมึงอะ
ลงมาตามๆกัน
นี่อาศัยเหี้ย
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์ขึ้นมาได้เป็นรุ่น กูไม่แดกเลยไอ้เหี้ยน้ำเหี้ยเนี่ย
เหี้ยทั้งคนชนคนลากกูรอดมาหมดแล้ว ตายตรงเขาเนี่ย
ชิบหายแล้วเอ้ยจอบจอบจอบ
อย่าอ้าว
ปลดอาวุธก่อนปลดอาวุธก่อน วู้
โดนตัวเอง
โอ้
นั่นไง เรื่องดีๆ
ปลดอาวุธ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ชิบะไม่เอา นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่
เออ
โอ้
ปลดได้แล้ว ปลดแล้วเออจะวาย
เอาจะลงไปด้วยทำไมเรา
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้
อุตส่าห์หาที่หลบ
หลบมากลามหาย โอ้
อ้าวเย็นเลย เรียบร้อยเจ็ดชนะ
เหี้ย โอ้ยเถอะ
เห็นก่ออยู่กาเล่นเลยดิ
บาย
แอมของมึง
ใช้กันว่าไง
สวัสดีพี่
หันมาดูเลย
เดี๋ยวโก้แล้ว
เอาไปเลยไปเลย
เฮ้ยอย่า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  ขอเซฟที่หนึ่งแป๊บนึง
เออลืม game ถอยถอยถอยเหี้ยแม่ง
ขอเซฟที่หนึ่ง ขอเซฟที่หนึ่งแป๊บนึง
เหี้ย
ไม่เคยได้
อ๋อ
ไม่เคยได้
เฮ้ยโอ้ ได้เร็วเกินไปว่ะ
โอ้เอาเหรียญมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยไอ้ปืนไงวะ
หงอนหงอนหงอน
นานหรอกไม่ที่โล
รู้นะ
รู้ได้ไง ขามือหลักฐานคามือ
ได้แล้ว
เอ้ยลงสายล่างซะงั้น
รู้นะ รู้หมดเลยนะ
ไม่มีใครให้ยิงเลยเพื่อน
เขาเล่นกันตั้งสองรอบนะแต่เธอ
เฮ้ย
อืม
โอ้โห
ไม่ชน
ใช่โดนชน คุณชะคุณชนคนชนเหรอ
โอ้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 
ครบต้นครบดอก
คนชนเหรอครับพี่คนชนคนชน
น่าจะหลายตานะดูทรง
โอ้โหตบเป๊ะ
โอ้โหอะไรวะน่ะ
เบียด เบียดเอาเลิกเอาใช้เบียดกูเบียดหมดอะ โอ้ โหอยากเบียดบ้าง
เออ
จิตใจของฉันกำลังถูกช่วงชิงอ่ะ
อืม ครบต้นครบดอก
เขาดูสนุกกันจังเลย
ใครถูกช่วงชิงก็ช่วงชิงไปเลย อืม
เอาละทางตรง
ทางตรง
เบียดเบียดไอ้โตเกียวอุ้ย
ไม่ตั้งใจขอโทษเลย
อืม
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้ยเชี่ยกล้วยไข่ไว้สัตว์ได้ เฮ้ยเฮ้ยเอ้า โอ้ร่วงเลย เอ้าไอ้โวยเหี้ย เอ้ย
เอาว่ากลางโล่เหรออุ้ย แย่ว่ะพลาด
เจอแมวทอมแน่ไปแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้วครับ
เชียนอย่าบอกนะ
ไอ้เหี้ยกล้วย
กูที่โหลเหรอนี่
แมวทอม
เจอกล้วย
เสร็จโหบ้างพี่กูเอาละ ใครโดนขี้ขอให้โชคดี
โอ้ที่แบบ กันได้ให้พี่เป็นออ
โอ้ยว่าแล้ว
ร์แกนิก
ว่าแล้ว
กูไม่ได้
เออผมเป็นของเส้นชัยเหรอ
ภูมิ ภูมิเหรอ
กล้วยหาย
ภูมิ
ไอ้บูออกไปแล้ว
ฮะ
เอาไปแล้วเหรอ
ไม่ได้เล่นเออ
เอาเหรอ
อ้าว
นี่ไง
เอาดีมา เฮ้ยหลุดปะ
มาแล้ว
แวะเยี่ยวไว้เลย
เนี่ยตัวมันยังติ๊กได้เลยไอ้เหี้ยมันเล่นยังไงวะ
บอทเล่นให้อยู่มั้ง
ให้กันสวัสดี
สวัสดีอีกแล้ว เล่นก่อนเลยเออ
เนี่ยมันเล่นอยู่เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ ใจเย็นๆนะ ไม่เหลือไว้ให้กูเลย
วนกลับไปเก็บดิ
กวาดเรียบเลยสัตว์เลย
ใครขวางโดน
โอ้ย แม่งกวาดเป็นทางเลยไอ้เหี้ย เอาละ แฮกแมป
โอ้ยโดนอีกแล้วโอ
โอ้ไร้สาระอันเนี้ย้
ย
คือถ้าจับทางได้มันก็ไม่มีผลเหี้ยหรอกนะ อันนี้อะไรวะลองดูดิไม่รู้โดนใครนะ
ไอ้เหี้ยเอาหลุดแบบอะไรเหี้ย
นั่นแหละ
ไม่รู้ว่ากูแกล้งได้คนหนึ่ง
โดนยอมโดนก็ได้
มันมาด้วยความเร็วสูง
ไปแล้ว ขอก่อน
Control ไม่ได้
ไอ้เหี้ยเหมือนเจอแบบ <laughs> เหมือนเจอทางโค้งข้างหน้าแล้วรู้ว่าชนแน่
ดิฟทำไมวะเหี้ย
อุ้ย โอ้ย
แก๊บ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 
โอ๊ยเหี้ยไอ้หักขากูโอ๊ย
ใครบ่นอะไรวะ
เอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
เอออย่าเพิ่งชนดิ
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
หายแล้วไอ้แฮกแมปไปแล้ว
แม็กแมป
เอา
โอ้โหกล้วยอันเดียวไอสัตว์ตั้งโดโดลงตรงกลางแมป
แล้วใครจะชนให้เนี่ย
โอ้ยโดนขวางขวาง โดนขวาง
โอ้ย
โอ้ย โดนขวางการเก็บของ
ไอ้เหี้ยเขาเอาว่ะ เอาว่ะ กูแน่เลยว่ะ
โอ้ยขวางเหลือเกิน
เอ้าหลุด
เอา
เอา
โอ้โห
เอา เอา
บือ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 เอาไปบือบือบือ
เอา เอา
อะไรวะ
เอา